เด้อพี่น้องมาเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ พอกันอีกคือเก่าแล้วครับตอนแรกครับหลังจากเลิกงานแล้วเนาะครับเนาะ วันนี้บ่ได้กินส้มตำนะครับกินแต่ แม่บ้านครับ พี่ครับของนาซาครับ ลูกชิ้นครับลูกชิ้นวันนี้จัดลูกชิ้นครับ แทนข้าวแรงครับ นี่นะครับ สื่อเพิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อ ไปละสิบบาทลูกชิ้นเนื้อครับ แล้วก็ใส่กรอก สองไม้ครับนี่เหลืองๆครับแล้วก็ผักเข้าน้อย นี่ แตงกวาเนาะเพิ่นให้มาเนาะ น้ำจิ้มเพิ่นก็แยกมากครับนี่ใส่ถ้วยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หอม น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อันนี้ข้างๆนะครับแม่บ้านคือเก่าแล้วครับเพิ่นก็ที่กินส้มตำของเพิ่นแหละครับเนี่ย กินซุมือคือเก่าแล้วครับส้มตำนะครับ อาซักอาจจะมีหยอดน้ำเด้อนี่เห็นแล้วน้ำลายไหลพี่น้องนี่ จะค้ำมึงดิ อืม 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 มาครับพี่น้องบอกร้อยใหญ่ห้าวันไหมจัดก่อนนี่ ใส่กรอก อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง อืม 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 ไข่เติบเยอะ อืมรสชาติมันจัดจานเลยครับพี่น้อง ร่อง ลูกชิ้นเนื้อครับ อืม ทุกคนครับ ของแรงมากินเนาะกินของ ว่างของเล่นๆไปพี่น้องแค่นี้ก็อิ่มแล้ว อืม อืม ครับ พยายามครับ
อืม
อืม หมอทั้งเพชรพี่น้องเลยทั้งต่ำครับคลิปนี้ นักศึกษาอีสานวันนี้ครับฝากพี่ความรักไว้สักนิดนะครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อืม เผ็ด จัดจานนี่พี่น้องน้ำจิ้มเพิ่น อืม มาเด้อเบาติง มันเดี๋ยวว่ากินข้าวก็เอ่ยเอ่ยเพิ่นแน่เพิ่นว่า มาเด้อครับมาเด้อ มาลำครับพี่น้อง อืม ลูกชิ้นเอ็น เนื้อเอ็นสามใหม่ครับจากกอกสองใหม่พี่น้อง มาแซ่บๆหนาซักเด้อครับ วันฝนตกพี่น้อง อันก้อนน่ะไหมล่ะ ตอนนี้เงียบเลยห่อนเข้ามาอีกอ่ะ
ตกไปแล้วช่วงกลางวันหน่อยนึง ช่วงบ่ายๆอันเดียวเลยนะ
พี่น้อง
อืม
ใส่กรอบพี่น้องครับ แซ่บๆครับ น้ำจิ้มสามรสพี่น้อง อืม อืม
อืม
แซ่บของคนอยู่ น้ำจิ้ม สามรส มาพี่น้องมามามา แซ่บ
อืม
ครับพี่น้อง ถ้าก็กินมาได้พักหนึงแล้วเนาะ เบิดแล้วเหลือแต่ลูกชิ้นเอ็นนี่ครับเนื้อว่าให้แม่บ้านมันแก่เผ็ดครับ
กินบ่หมดมันบ่
ไว้เบิดแล้วครับจงไว้เพิ่น เพิ่นกินส้มตำแล้วมันเผ็ดเนาะ ครับพี่น้อง คลิปนี้นะซักอิสานบ้านบะฮีครับฝากพี่ฝากน้องไว้สักนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม ให้ครับ เพื่อนบ้านและ เอฟ ซี ทุกคน หรือว่าต่างประเทศหรือในประเทศหรือว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาก็ได้ครับพี่น้อง นะซักอิสานบ้านบะฮีครับก็สิไปเล่นทุกบ้านนะครับ แต่ว่าสารเนี่ยก็ขอตัวขอไปเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ